Sorry ass DJ.
สวัสดีเพื่อนๆชาว One Punch Man กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่ในช่วงรีวิวฮีโร่ ก็ไม่ใช่รีวิวฮีโร่สิต้องพูดว่ารีวิวอุปกรณ์ เพราะวันนี้ผมได้ทำการอัพไอเทมอุปกรณ์ของตัวใดตัวหนึ่ง3ดาวเรียบร้อยแล้ว อยากรู้ไหมตัวอะไร โอเค ไปดูกันที่รูปภาพ ก็คือวันนี้ผมจะมารีวิวฟุบุกินะ ฟุบุกินี่บอกไว้ก่อนนะว่า เซิร์ฟแรกๆอ่ะหรือว่าเซิร์ฟเปิดใหม่อ่ะเวลามันเปิดมาแรกๆอ่ะมันจะมีกิจกรรมแจกเสื้อฟูบุกิอยู่นะก็คือต้องมีพลัง ก่อนจบกิจกรรมอ่ะ 95,000 หรือ 950,000 วะผมจำไม่ได้อ่ะนั่นแหละประมาณนั้นแหละคือถ้าได้ไม่ใช่ 900,000 นี่ประมาณ 850,000 วะผมไม่รู้อะแต่เซิร์ฟใหม่ๆอ่ะเขารู้กัน คือผมพลาดนะ เพราะผมอ่ะ เป็นคนที่เล่นอะไรใหม่ๆอ่ะจะไม่เข้าใจเว้ย ก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะตามวิถีชีวิตเนี่ยเราเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะแล้วเพิ่งมาเข้าใจตอน ยิ่งเล่นนานยิ่งเข้าใจเข้าใจปะ พอเราเข้าใจแล้วเราก็เริ่มเข้าใจว่ากูพลาด <laughs> กูพลาดคือกูพลาดมากเลยกูพลาดอันใหญ่หลวงเลยแม่งเอ้ยไม่น่าเลย ทำไมกูเพิ่งมาเข้าใจตอนกูเวล30-40ว่าคิดในใจแม่งเอ้ยไม่เป็นไรเว้ยเก็บเอาจากสถานี supply ก็ได้อะไรประมาณนี้นะแต่ตอนนี้ ทุกคนสามารถได้ครับใครที่ยังไม่ได้เซอร์ฟูบุกิสามารถแลกได้แล้วก็คืออุดหนุนเกมครับ นี่เลย ฮีโร่ support เติมเลยครับ300 บาทได้แน่นอนเวล20แล้วก็อีกเวลเหลือก็เวลที่เหลือก็ยังได้นะได้เรื่อยๆเลยจนกว่าจะจบกิจกรรมก็คือ กิจกรรมเนี่ยมีอยู่2เดือนนะ บอกไว้ก่อนนี่ครับผมก็คือผมได้จากการเลเวล20เนาะแต่คุณต้องอุดหนุนนะถ้าคุณไม่เติมเลยจะเป็นสายฟรีก็ไม่ได้นะบอกไว้ก่อน พอเวล20แล้วเนี่ยจะได้หีบเฉพาะมาให้เลือกเนาะก็คืออันนี้มีอยู่3อย่างข้างในนะเราสามารถเลือกได้3อย่างนี้มีอะไรบ้างผมก็จะบอกว่ามีไอเทมจีนอสไอเทมฟูบุกิแล้วก็ไอเทมมอสคิโตเกิร์ล3อย่างนี้ ไปเลือกกันได้ครับผมใครที่มีฟูบุกิอยู่แล้วอยากได้ของมอสคิโตเกิร์ลก็ได้นะแต่บอกแนะนำนะอย่าไปเลือกจีนอสนะเพราะจีนอสมันแจกอยู่แล้วครับผมแจกฟรีแน่ๆจำได้ว่า login 7หรือ15วันนี่แหละแจก ควรที่จะไปเลือกฟูบุกิหรือมอสคิโตเกิร์ลนะอันนี้ผมเลือกฟูบุกิมาเนาะก็คือผมไม่ได้จากกิจกรรมเซิร์ฟเปิดแรกๆอ่ะผมลืม ผมเล่นแบบไม่ตั้งใจไงผมก็เลยต้องแลกมา ล่ะเราไปรีวิวฮีโร่กันเลยดีกว่าทุกคน มาที่ฮีโร่กันครับผมนี่ครับผมฟูบุกิผมทำการอัพ5ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ทำการตีบวกอะไรเขาเนี่ยก็เป็นกรอบทอง1บ้าง ส่วน skill 1รีวิว skill 1เลยก็เป็นการโจมตีปกติ เป้าหมายเดี่ยว3ครั้งสร้าง damage 105% เนาะตามพลังโจมตี เราไปดู skill 2กันเลย skill 2นี่จะกลายเป็นการโจมตี 5 ครั้งนะ แล้วก็ การแอนิเมชัน skill เขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปใหม่นิดหน่อยนะ ไม่นิดหน่อย น่าจะเปลี่ยนไปใหม่เลยแหละ เป็นการโจมตี 5 ครั้งทั้งทีมนะ สร้าง damage 85% ของพลังโจมตีเนาะ ก็คือ damage เนี่ยจะเท่าเดิมเลย แล้วก็ จะฟื้นฟู HP 20 จุดทันที หากตัวเองติดกระหน่ำนะ เฮ้ยเดี๋ยว จะฟื้นฟู HP 20 ให้กับตัวเองทันที 20% เดี๋ยวไม่ใช่ละ มันเปลี่ยนใหม่เหรอวะ ผมขอไปดู skill เก่ามันก่อน ทำไมผมอ่านแล้วแบบเริ่มเข้าใจแล้ววะ ปั๊บ โอ้โห ทุกคน ก็คือ skill เก่าเขาเนี่ย จากปกติอะต้องติดกระหน่ำนะ ถึงจะฟื้นฟู HP 20% แต่อันนี้ไม่ใช่แล้วครับ พออัพมา 3 ดาว มันจะฟื้นฟู HP ให้ตัวเองเลย 20% นะ เมื่อใช้ skill แล้วก็เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้เพิ่มมาอีกนะ ถ้าเราอัพ3ดาวเนี่ย ก็คือเพิ่มการเจาะเกราะ 60% ให้กับเพื่อนรอบข้างของฟูบุกิ เมื่อมันเปิด skill เนาะ ก็คือ ไม้กางเขนอะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไม้กางเขนให้ดู ภาพก็จะประมาณเนี้ย คือใครที่อยู่รอบฟูบุกิอะหากฟูบุกิใช้ ulti ปุ๊บ ไอตัวที่อยู่รอบมันอะก็จะได้ buff เจาะเกราะศัตรู 60% 2 รอบ ถือว่าแรงมาก เป็นตัวเปิดที่คุ้มค่าตอนนี้ ถ้าอัพ3ดาว ส่วน passive เนี่ย หลังทำการอัพ5ดาวแล้วเนี่ย ฟูบุกิจะทำการเคลื่อนที่เมื่อไหร่จะเพิ่มทนทานให้กับเพื่อนในทีมที่มีพลังชีวิตน้อยที่สุดเนาะ 20% และหากอัพ5ดาวแล้วเนี่ย จะมีโอกาสอีก 50% เนาะ เพิ่มทนทานให้ตัวเองแน่นอน ก็คือสมมติ เพิ่มให้ตัวข้างๆที่เลือดน้อยกว่าฟูบุกิไปแล้ว 20% พออัพ5ดาวปุ๊บ โอกาส 50% อะเข้าใจปะฟูบุกิอาจจะได้โล่มาด้วย ก็คือ โอกาสนะครับ มันไม่เต็มร้อยเสมอไป เราก็ต้องพึ่งดวง ประมาณนี้ ส่วนไอเทมที่ผมใช้ก็ ไอเทมที่ผมใช้นะ ใครจะไปใช้ของ ถ้าให้แนะนำนะ ไปเล่นเซตอัศวินหรือนักดาบ เน้นความเร็ว ถ้าคุณเล่นสาย damage นะ เปิดตัว2หรือ3เนี่ย ไปเน้นความเร็วสุดเลย มันจะโคตรจบเกมไวภายใน2 turn แต่ถ้าคุณเล่นสายถึก คือแบบ เอามายืนโง่ๆเฉยๆอะก็เน้นเลือดกึ่งเลือดกึ่งโจมตีเหมือนผม หรือจะเอาเลือดล้วนก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากัน ผมก็เน้นไอเทมเลือดกึ่งโจมตี ผมเป็นให้ฟูกิอะเปิดเป็นตัวสุดท้ายเลยเว้ย เพราะจริงๆแล้วอะฟูกิผมอะ <laughs> แม่งอยู่ไม่ถึง2 turn ด้วยซ้ำแม่งตายก่อนอีกเผื่อ turn แรกแม่งก็ตายแล้วอะ ประมาณนี้ไอเทมผมใครจะเล่นฟูกิแบบจริงจังนะ บอกก่อนนะ ถ้าเล่นแบบจริงจังนะ ไปใส่เซตอัศวินหรือนักดาบแล้วใส่ความเร็วให้มัน มันจะโคตรแรงครับ โคตร OP เลยแหละ ผมบอกได้แค่นี้แหละ แล้วไปดู skill การเปลี่ยนแปลงของมันดีกว่าว่า skill การเปลี่ยนแปลงของมันเนี่ยจะเป็นยังไงครับผม แล้วเราจะไปรีวิว skill การเปลี่ยนแปลงของมันด้วยครับผม ไปดู โอเคครับผมเราอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ท้าสู้ราชา ท้าสู้ราชาด่าน ราชานั่นฟ้าเนาะด่านที่12เนาะก็คือด่านเนี้ย ยากมากทุกคนแต่มีโอกาส drop ของทองเนาะ ใครที่ผ่านได้แบบสบายๆก็ดีใจด้วยครับ คุณมีโอกาสได้ของทองรัวๆเลย แต่ก็ไม่บ่อยนะเล่น100 ครั้งออก1 ครั้งก็มีนะบอกก่อนเราไปดูรีวิว skill ดีกว่า เปิดก่อนเลยครับผมแต่ว่าเด็ก เดี๋ยวผมเล่นอัตโนมัติเลย เพราะผมเซตค่าไว้แล้ว โอเค เปิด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  ฟูบุกิมันจะได้ฉายเอาวะโอ้โหดวงผมนี่ไงต่อยฟิตเดียว เฮ้ยฟูบุกิเก็บ skill ไว้ก่อน เดี๋ยวขอให้ไปใช้ skill มันในรอบ2เนาะ รอบนี้ละปล่อย skill ฟูบุกิเลย ผมลืมเอาฟูบุกิยืนกลางว่ะ พลาดละ มันจะได้เห็นเป็นไม้กางเขนไงไม่เป็นไรเราอธิบายไปรูปไม้กางเขนแล้วทุกคนคงเข้าใจ ต้องเข้าใจแหละไม่เข้าใจก็ไม่ใช่แล้ว หวานหวานเบาได้เบาพี่ชาย งัดขึ้นฟ้าไปดีหนึ่งทีไม่ตายเหรอ ตายเว้ย เฮ้ย ของม่วง drop ไปทุกคน โอเค ด่านนี้น่าจะสบายนะบอกได้แค่นี้ ว่า โอ้โหนึกว่าไม่ติดบทขยี้1 2 3ไม่ตายว่ะ โอเคโพลีวิซันเนอร์ คิสวย เรามาดู skill ช้าๆกันดีกว่า มา มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ปบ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 พายุ5อันเห็นนะ พายุ5อันอะ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมมันปรับเปลี่ยนแอนิเมชันใหม่เว้ยแล้วก็เพื่อนรอบๆอ่ะเห็นไอ้ โพลีซันเนอร์ป่ะกับไอ้ด้วงอ่ะ มันมีไม้กางเขนขึ้นเว้ยเป็นเลข2อันนั้นนะคือได้รับ buff จอเกาะแล้วนะ 60% ถ้าเราเอาฟูบุกิอ่ะยืนตรงกลางอ่ะมันจะคุ้มกว่านี้ก็คือจะได้ทั้งโกลเด้นบอลด้วงแล้วก็หน้ากากหวาน ก็แล้วแต่คนเนาะจะวางตำแหน่งไหนอันนี้ผมเข้าใจทุกคนสามารถจัด ทีมมันได้ประมาณนี้เลย มันก็จะตีแรงขึ้นอ่ะทุกคนเจาะเกาะ 60% อ่ะ โอเคด่านที่2สบายผมอ่ะ ตัวผมหนาไง ได้อะไรมาวะ เกลือ โอเคสำหรับทีมผมก็จะประมาณนี้นะทีมอันนี้คือทีม PVP นะผมบอกก่อนเวลาผมไปเล่น PVP ผมจะจัดทีมแบบนี้เนาะก็ใครต้องการเซตแบบไหน ก็จัดได้นะคือถ้าเป็นเล่น damage ของฟุบุกิเลยอ่ะก็เน้นความเร็วเนาะเน้นความเร็วกันเลยประมาณ2หรือ3คือเรียงภาพอะสมมติผมเล่นฟุบุกิสายความเร็วใช่ไหมผมมันจะเอามันยืนไว้ตรงนี้เว้ย เพราะไอ้2ตัวข้างๆอ่ะมันจะได้รับ buff จอเกาะด้วยแถมไอ้ตัวข้างหน้ามันอ่ะหน้าฟุบุกิอย่างไอ้หน้ากากหวานเงี้ย มันก็จะได้เจาะเกาะด้วย 60% อย่างเงี้ย work ครับ ตีแรงคืออันนี้แนะนำสายความเร็วนะแต่สายที่ก็เล่นแบบผมอะ เอาไว้หน้าครับ เอา เป็นตัวล่อเป้า <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวฮีโร่อย่างฟุบุกินะ คือมันไม่มีอะไรเยอะครับฮีโร่มันเก่าไปแล้ว <laughs> ใครที่ รอ ผมรีวิวตัวใหม่ก็รอก่อนนะเดี๋ยวจะทำการรีวิวแน่นอนตอนนี้กำลังหา นี่ตอนนี้กำลังหาชิ้นส่วนของ Hammerhead อยู่ใครรอได้รอนะผมจะรีบทำให้เร็วที่สุด ก็จะเป็นยังไงก็ติดตามชมมันครับ อย่าลืมนะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเนาะแล้วผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆเป็น EP เนาะนี่ก็ EP ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย10แล้วแหละ แน่นอนถ้าพัดเขาเรียกว่าอะไร subscribe ถึง500 sub นะผมจะทำการ ไลฟ์สดใน One Punch Man ใน YouTube เนี่ยแล้วก็ไลฟ์สด แจกของกับคนดูเนาะก็แจก True Money Wallet 300เนาะ รอกันได้ทุกคน เราจะเกลือไปด้วยกันใน One Punch Man โอเคครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวผมไปลง rank ก่อน rank มาแล้วจับคู่ rank ได้เริ่มแล้ว บ๊ายบายครับ